พระเอกมาแล้ว เห็นพระเอกไหม <laughs> ซ้อมมาหลายวันซ้อมมาหลายวัน
เดินเชิดมากนะ สวัสดีครับ ทุกคนแม่แอนค่ะ
มากิน
วันนี้เราจะไปไหนกันใส่ชุดนักเรียนอะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนแต่วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนธรรมดานะคะ มีความพิเศษอยู่เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันประมวลผลงานของห้องเรียนน้องเกณนะคะ ตั้งแต่ เทอมหนึ่ง ที่เข้าโรงเรียนมานะคะ ตอนนี้น้องเกณเรียนอยู่ชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ คุณครูให้ทำอะไรบ้างอะ
กินนะป่ะ
ศิลปะเหรอ แล้วสอนอะไรอีกอะ
กะ
ก็สอนไก่เหรอ แล้ววันนี้เกณฑ์จะต้อง present เรื่องอะไรนะ
กะ
ไก่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เรากำลังจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ว่าเขาจะ present เป็นยังไงได้เรื่องหรือเปล่าแต่จะบอกว่ามันจะต้องมีความสนุกสนานแน่เลย เพราะว่าเมื่อวานเราแอบดูสถานที่นิดนึง ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ไป้าย เป็นยังไงถึงโรงเรียนแล้ววันนี้ส่ง ปกติหรือผิดปกติ
กดกัน
ผิดปกติใช่ไหมปกติมาม่าจะไปวนส่งข้างหลังใช่ไหมครับ ใช่ไหมอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าโรงเรียนกันนะ แล้วเดี๋ยวมาม่าเจอกันนะ ไปเดินไปเลยครับ มาถึงต้องทำอะไรก่อน
ครับผมเอาแมสลงให้คุณครูหน่อยครับ ครับปากครับ โอเค ปิดแมสนะ
ล้างมือ
โอเคปิดเลยครับ
ต้องทำไงอีกต้องทำไงอีกต้องทำไงอีก ติดโอเคสวัสดีครับคุณครูด้วยครับ นี่เขาก็เดินเข้าห้องเรียนไปแล้วนะคะ มีการเหยียบพรมเช็ดเท้าฆ่าเชื้อด้วยนี่ดีงาม
ตอนนี้เขาปล่อยเราเข้ามา ยืนหน้าเสาธงเคารพธงชาติเหรอ
คือจะบอกว่า <laughs> ข้างหลังเราเสาธง
<laughs> นี่ นี่นี่คุณดูก็เตรียมงาน โอ้โห นี
อลั่งการอยู่นะ มีทั้งแบบซุ้มควาย
มันจะอลังการขึ้นถ้าฝนตกนะฮะ <laughs> มันจะต้องอลังการมากๆเลยเพราะว่าฝนตกขึ้นมาเนี่ยพระเอกมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เห็นพระเอกไหม พระเอกคนแรกเลย ชี้บอกคุณครู <laughs> อ๋อบอกเพื่อนเพื่อนเหรออ๋อ
ครูมาม่าป๊าป๊า มาป๊าป๊ามารับกลับบ้านแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
พูดว่าอะไรนะแอน
ไข่ต้ม
ไข่ต้มเหรอ
<laughs>
ซ้อมมาหลายวันซ้อมมาหลายวัน
เดินเชิดมากเลย
ไปไป
เตรียมพร้อมมากอ่ะเมื่อกี้รู้สึกจะดีดมากกว่าเพื่อนเลยนะ ดู
อ๋อเพลงยังไม่มาเต้นแล้ว
ขอไข่ร้องเพลง
โยกเยอะสุดเลยอะฮะ <laughs> มันมากเลย <laughs> สนุกคนเดียวเลย <laughs> <laughs>
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่รับชมนิทรรศการด้านในได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่นั่งลงก่อนนะคะ
บ๊ายบายเก่งมากเก่งมากเลยทุกคนเก่งมาก
คุณพ่อคุณแม่เห็นความสามารถของน้องๆแล้วใช่ไหม
บ๊ายบายนะเกณฑ์
พวกเรายังไม่เจอ
บ๊ายบายนะ เก่งมาก
เก่ง น่าจะเก่งขนาดไหนสงสัยบวกเลขได้พอดี
โอ้เก่งมากจร
อ่ะ เดี๋ยวิ
งๆ
เชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะไปชมนิทรรศการ
ไปดูมี
ตอนนี้นะเขาก็จะให้ดูนิทรรศการของน้องๆอันไหนของเกณฑ์อันไหนครับพาไปดูหน่อยเหรอ มีไหม อันนี้ใช่เหรอ โอ้นี่เป็นของไก่ใช่ไหม่
ใช ค่ะก็จะมีแบบว่า
อ๋อเนี่ยวงจรของไก่มีไก่จริงไหม อุ้ยมีไก่จริงด้วยเหรอ โอ้มีไก่จริงๆด้วย น่ากินไหมเอาไม่ใช่ <laughs>
เกณฑ์มานี่หน่อย
โอ้ไก่เหรอ โอ
จับ้ไก่ได้ไหม จับไก่ได้ไหมครับ จับไก่ได้ไหม
เรามันจิกนะ
ไก่จิกนะ
ไก่มันชอบจิกเด็กตายบนปากโอ่งด้วยมะฮะ
จิกป๊าป๊าคนแรก
<laughs> อันนี้บ้านแม่ไก่นะนี่บ้านแม่ไก่ อันนี้เป็นอีกผลงานหนึ่งมั้ง
ใช่ค่ะเรื่อง
เรื่องนม
วัวเรื่องนมเลย
เรื่องนมอ๋อมีวัวด้วยเหรอจุดรีดนมวัว โอ้โห มีกังหันลมด้วย <laughs> กังหันลมเหรอระวังพังนะลูกนะ
ระวังล้มนะระวังล้ม
อันนี้ก็เป็นวัน
วันประมวลผลงานนะคะของเตรียมอนุบาลโรงเรียนอนุบาลโรจจิราภาค่ะ
ของ วันนี้ลาไปแล้วดีกว่าบ๊ายบายเกณฑ์อยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่อยู่นี่
เกณฑ์บ๊ายบายสิ บ๊ายบายก่อนเร็ว
เกาะไหลอยู่
เอาก่อนอะไรมือไม่ว่าง บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย